เอกช่องสามนะครับมาต่อกันที่ข่าวคราวของนางเอกสาวจากวิกหมอชิตกันมากดีกว่านะครับสำหรับเธอคนนี้ครับสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะครับที่ล่าสุดก็เจอกระแสข่าวเมาส์แรงๆอีกแล้วนะครับโดยมีคนบอกว่ามีคนไปเตือนหนุ่มเป้อารักษ์นะครับให้ระมัดระวังตัวในการคบกันกับสาวแพนเค้กเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดตัวเอาเหมือนหนุ่มเวียนะครับโอ้โหเมาส์แรงกันขนาดนี้สาวแพนจะว่ายังไงต้องไปติดตามพร้อมกันจากข่าวนี้แล้วล่ะครับ
ดูเหมือนว่าเส้นทางความรักของสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรกับพระเอกหนุ่มเป้อารักษ์ที่กำลังจะพัฒนาต้องมีอุปสรรคซะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาขัดขวางมากมายซะเหลือเกิน ว่าให้หนุ่มเป้อารักษ์ระวังในการคบหาสาวแพนเค้กเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเครื่องมือในการโหมกระแสข่าว และอาจจะหมดตัวเหมือนอดีตคนรักอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ยามรักก็ซื้อบ้านด้วยกัน พอยามเลิกก็ต้องขายบ้านในราคาถูกแสนถูกเลยทีเดียว แถมข่าวเมาส์นี้ก็ไม่ได้ทำให้สาวแพนเค้กต้องเคืองเลยแม้แต่นิดเดียว พร้อมกับเข้าใจว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นจนชินและเป็นธรรมดาของคนในวงการบันเทิง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มเป้นั้นเธอก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อน และตอนนี้อยู่ในสถานะที่ร่วมงานด้วยแล้วก็มีความสุข แม้ว่าเพื่อนๆวงสเลอของหนุ่มเป้จะแอบหลุดปากบอกนักข่าวทั้งคู่ว่าเป็นแฟนกันแล้วล่ะค่ะ
เออแพนเลือกที่จะแพนไม่ไม่ได้อ่านอยู่แล้วอะค่ะอะไรแบบนี้เพราะแพนรู้สึกว่ามันก็มันก็คงอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เขาก็ทำงานของเขาเราก็ทำงานของเราเนาะเราก็อยู่ในในที่ที่ของเราก็เราก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ
กลัวแบบว่าคนอ่านจะเข้าใจผิดไหมเพราะว่าแบบ มันเหมือนกับว่ามันมาอย่างต่อเนื่องเนาะเออ
อ๋อนี่มันเล็กน้อยมากเพราะว่าที่ที่ผ่านๆมามันก็มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอะไรเงี้ยค่ะเราเป็นคนอยู่ในที่แจ้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขาทำอะไรก็ได้มันก็คงไม่ได้มีอะไรเอ่อหมายถึงว่าไม่ได้มีอะไรแบบ ปกติหรืออะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สบายๆค่ะ
อืม อย่างเป้นี่ก็มีแบบถึงแบบอะไรเข้าออกบ้านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมรู้เยอะนะเนี่ย
อื
<laughs> ขอบคุณมากค่ะก็จริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของเรามากกว่าก็เขาก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยู่ในที่ของเราไปอะไรเงี้ยนะคะเขาก็อยู่ในที่มืดของเขาไปเราก็ทำงานของเรากันไปดีกว่า
ม เออแฟนก็จะ ณวันนี้นะถามถึงความสัมพันธ์ดีกว่าเป็นยังไงบ้างพัฒนาไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็ ก็เราก็มีโอกาสได้เจอกันในการทำงานเรื่อยๆอะค่ะมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีแหละก็เอาเป็นว่าเราก็ค่อยเป็นค่อยไปละกันค่ะ
ก็เรียกว่า
เพื่อนเพื่อนวงเสรอเขาหลุดปากมาแล้ว เออเขาบอกเขาหลุดปากมาบอกว่าเขาเป็นแฟนกันเขาคบกันเพื่อน
เฮ้ย
อารมณ์ของวงเสลอเหรอ
เพื่อน เออเพื่อนเพื่อนวงเสลอยังไง
แหม โอ้ ขำขันค่ะก็จริงๆแล้วก็โอเคมันก็มันก็เป็นมันเป็นความสุขในการทำงานด้วยมากกว่าในช่วงเวลานึงอะค่ะเราก็ไม่ได้อยากจะแบบมาฟอร์สหรือเราต้องมาดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันคืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแพนว่าให้เราได้ได้เป็นในแบบที่ที่เราค่อยๆค่อยๆรู้จักการเรียนรู้กันไปอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
อื
ไม่ว่าจะกระแสข่าวอะไรจะแรงแค่ไหนสาวแพนเค้กก็ตอบได้ทุกคำถามอย่างมั่นใจจริงๆค่ะแพนเค้กเขมนิจเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลปี สองพันสี่ จนได้เป็นซูเปอร์โมเดลของเมืองไทยและยังไปคว้ารางวัล Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีนในปีเดียวกันอีกด้วยค่ะหลังจากนั้นเธอก็เบนเข็มมาเป็นนักแสดงด้วยละครเรื่องแรกอย่างเรื่องสืบสาวราวรักและเรื่องที่สองที่ทำให้เธอแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนั่นก็คือพลิกดินสุดาคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์และเป็นที่มาของการคบหาดูใจมายาวนานหลายปีเลยทีเดียวจนในที่สุดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็มีกระแสว่าทั้งคู่ต้องห่างกันด้วยข่าวว่าฝ่ายชายติดเครื่องดื่มมึนเมาจนผู้ใหญ่ของฝ่ายแพนเค้กนั้นมาออกอาการไม่ปลื้มซะแล้วและเรื่องมือที่สามตามมาอีกมากมายแต่สุดท้ายเธอก็ถูกจับว่ามีปิ๊งรักกันในกองถ่ายกับเป้อารักษ์ในละครเรื่องเธอกับเขาและรักของเราจนละครจบแต่ความสัมพันธ์ยังไม่จบนั่นเองล่ะค่ะ
เรื่องของความรักนะครับต้องก็คงต้องใช้เวลากันต่อไปนะครับให้สาวแพนกับหนุ่มเป้เขาได้ศึกษากันมากกว่านี้ก่อนที่จะออกมาเปิดเผยยอมรับว่าเป็นแฟนกันเพราะว่าคู่นี้เขาทำอะไรเขาในที่แจ้งอยู่แล้วครับ